ชื่อจริงนะคะ ชื่อเด็กหญิงเกวรินทร์ดมค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าไอซ์ค่ะ อายุ 13 ปี อยู่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยชั้นม.1 ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ วงศ์ชัยครับ ชื่อเล่นชื่อบอล อายุ 13 ปีครับ เรียนอยู่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย
ในอนาคตหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำงานเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าก็อยากจะทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษาค่ะ
ก่อนมาเรียนก็ผมก็ยังไม่รู้ว่า ผมอยากเป็นอะไร
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ห้องเรียนก็ไม่เหมือนห้องเรียนทั่วไปหรือว่าห้องเรียนพิเศษครับ ก็จะเป็น ห้องเรียนแบบเรียนแบบกลุ่มเรียนกับเพื่อนๆ
ชอบค่ะ ชอบมาก แล้วก็ มันทำให้เราได้รู้ว่าเราอะเหมาะกับอะไรบ้างค่ะ
เพราะว่ามันสนุก เพราะได้เรียนกับเพื่อนๆเป็นกลุ่ม แล้วก็ได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆให้มากกว่าห้องเรียนธรรมดา
ครับนี่คือรายการคิดต่างสร้างปัญญาในช่วงที่3นะครับเรายังอยู่กับทางอาจารย์วิริยะนะครับแล้วก็อาจารย์ศักดาคุยกันเรื่องของห้องเรียนแห่งอนาคตนะครับในช่วงที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องว่า
ครับ
สิ่งที่ทางดร.วิริยะเองกับอาจารย์ศักดากำลังทำห้องเรียนอนาคตอยู่เนี่ย มันเป็นการทำคู่ขนานกับระบบปกติ ที่มีห้องเรียนอยู่ไหมเราไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมฮะ
ครับ คือใจจริงเนี่ยเราอยากให้โรงเรียนทุกโรงเป็นห้องเรียนแห่งอนาคต
ครับ ครับ
เรา ก็พยายามที่จะขายไอเดียตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้
แปลว่าอาจารย์อยากจะให้ทุกโรงเรียนมี จำนวน นักเรียนในห้องเรียนแค่
เท่านั้น
20 คน
แล้วก็มีระบบการเรียนการสอนคือกระบวนการเรียนสอนที่เปลี่ยนไปเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้มันยังทำไม่ได้เราก็เลยจัดทำขึ้นมาเอง
ทำขึ้นมาเอง
ไม่สามารถจะไปแทนโรงเรียนปัจจุบันได้หรอกครับ
เพราะนั้น
เพราะว่านี่เราเรียนกันแค่ประมาณ90กว่าชั่วโมง
16 ครั้ง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถามว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่างผมเองมีลูกอยากสนใจที่จะเข้าโรงเรียน
ครับ
ห้องเรียนอนาคตของอาจารย์ศักดาเนี่ย
ครับ
วันนี้ทำไงฮะ
ก็ไม่ยากครับ ก็ไปดูจากในเว็บไซต์หรือเข้าไปที่
เว็บไซต์คือ
เว็บไซต์ jsfutureclassroom.com นะครับ
JS
ครับผม
นะ Future Classroom
หรือจะเข้าไปดูห้องเรียนจริงๆก็ได้นะครับ จะอยู่ตรงBTS พญาไทนะครับ ตรงตึก CP Tower ครับ เราก็จะมีห้
เบอร์โทร
องเรียนอยู่นะครับ ห้องเรียนตรงนั้นเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูงานได้สำหรับท่านอาจารย์ที่สนใจ
ครับ
ฟังดูแล้วสนใจอยากเห็นว่าห้องเรียนเป็นยังไง เข้าไปดูได้
เพื่อจะเอาไปทำที่โรงเรียน
ครับ
ใช่ ใช่ครับผม หรือน้องๆผู้ปกครองที่ฟังดูแล้วสนใจอยากจะรู้รายละเอียด
ครับ
นะครับ ก็สามารถ walk in เดินเข้าไปดูได้บรรยากาศ
ทีนี้ เด็ก ต้องอายุเท่าไหร่การศึกษาในระดับไหนถึงจะเหมาะสมกับ ห้องเรียนในอนาคตของอาจารย์ศักดา
ครับ อายุที่ เราตั้งไว้นะครับจะอยู่ที่ช่วงอายุ
ครับ
12 ถึง 16 ปี
12 ถึง 16 ปีก็ถ้าพูดถึงก็คือประมาณสักป.4
ก็จะอยู่
ป.5
ประมาณป
ป.6
.6 ถึงม.4
ป.6 ถึงม .4
ครับ ครับ
นั่นคือช่วงที่น่าจะรู้แล้วล่ะว่าบุคลิกภาพ 6 ด้านเป็นแบบไหนคุณลักษณะ
ใช่
ของเด็กเป็นยังไงใช่ไหมครับมีความถนัดทางวิชาการอะไรบ้าง
ครับ ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขารู้ตั้งแต่ช่วงอายุประมาณนี้เนี่ยพอเขาขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นนะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นม.ต้นกำลังจะขึ้นม.ปลายเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องไปสายไหนสายวิทย์หรือสายศิลป์นะครับเพราะว่าเวลาเขาเลือกเรียนไปในระดับม.ปลายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเลือกผิดมันเปลี่ยนสายเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบาก
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขาไม่สายวิทย์สายศิลป์แล้ว
ฮะ
เขา7สาย
7 สายของท่านรัฐมนตรี
7 สายอ๋อ
ครับ 7 สายนะครับนะ
ครับผม ฮะ ครับ
ล่าสุด
ใช่เพราะนั้นถ้าเรารู้ก่อนแต่เนิ่นๆก็จะมีเวลาเตรียมตัวนะครับเพื่อก้าวเข้าไปสู่ในระดับม.ปลายแล้วก็ระดับอุดมศึกษา
ครับ อืม ครับ
ครับ
ทีนี้ ทั้งแต่ที่ผ่านมาอาจารย์ก็พูดถึงว่าเอ๊ะมัน สนใจเรื่องของเกรดสนใจอะไร
ครับ
แปลว่าในแง่ของระบบการเรียนที่เป็นเรื่องของการพึ่งพาการแข่งขัน นะผลการเรียน เด็กก็ต้องยังไปแข่งอยู่เหมือนเดิม
ไม่ต้องหรอกครับเด็กจะมีทางของตัวเอง
อืม
สำคัญที่สุดเลยคือเด็กจะมีความสุขขึ้นครับ
ครับ
เขาจะไม่เรียนเพื่อแข่ง
อาจารย์ยกตัวอย่างอาจารย์ยกตัวอย่าง
เอาง่ายๆอย่างสมมุติว่าผมรู้แล้วว่าอ๋อผมน่าจะไปทำงานองค์การสหประชาชาติ
เหมือน
ผมสนใจเรื่องของนี่คือเด็กนะฮะ
โอเค
อืมอืม
นี่คือเด็กที่เราทำการเรียนที่ผ่านมา
ผ่านมาแล้ว
ครับ
แล้วเนี่ย
โอเค
อย่างเนี้ยเขาบอกเอ้ย เขาอยากไปทำงานองค์การสหประชาชาติอยากไปทำเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
พอเขาคิดอย่างนี้ปั๊บเขามีทางเดินเขาละ เขารู้แล้วว่าเขาไม่ต้องแข่งกับใคร เขาเพียงแต่ใช้เวลาหนึ่งก็คือ ไปหาความรู้สองก็คือฝึกฝนอะไรฝึกฝนเรื่องภาษาอังกฤษฝึกฝนเรื่องการสื่อสารฝึกการ
ครับ
ครับ
แสดงออกฝึกเขียนภาษาอังกฤษฝึกอ่านภาษาอังกฤษเขารู้ เขาไม่ไปสอบแข่งกับใครเข้าจุฬาธรรมศาสตร์เหมือนอย่างสมัยเรา
อืม
อืม
เขาอาจจะไปเรียน ABAC
ครับ
เขาอาจจะไปเรียน
วิไลนานาชาติที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
เยอะแยะ แล้วก็เรียนต่อต่างประเทศเขาอาจจะไปหาทุนเขาอาจจะไปขอทุนเขาอาจจะเขียนเรซูเม่ของเขาเพื่อที่จะขอทุนกับสหประชาชาติ นี่ก็คือวิธีการของเขาละซึ่งต่างกัน
แต่ ในเมื่อเขาสนใจทางด้านสิ่งแวดล้อมเขาก็ต้องหาว่าหลักสูตรสิ่งแวดล้อมมีเปิดที่ไหนบ้าง
ครับ นั่นยังไม่พอเขาสนใจสิ่งแวดล้อมโลก เขาจะรู้เลยว่าเขาอยากรู้อะไรมันง่ายเหลือเกินวันนี้เขาสามารถที่จะ present
อืม เข้า Google
เขา present ได้เลยครับหลังจากที่เราสอนเขาเสร็จเขามา
หาข้อมูล
present เลย
ครับ
ว่าไอ้ปัญหาของโลกอะน้ำมันจะหมดภายในกี่ปี
อืม
ซึ่งเด็ก มัธยมต้น ออกมา present ได้ ทำไมสิงคโปร์ถึงกลายเป็นผู้นำการผลิตน้ำในเอเชีย
ครับ
ซึ่งเด็กม.ต้นสามารถที่ทำได้เราประมาทความสามารถของเด็กเกินไป
อืม
ใช่
แล้วทุกวันนี้เนี่ยเรา ใช้ เราปล่อยให้เด็กใช้ศักยภาพของเขาน้อยกว่าที่เขาสามารถทำได้เยอะ
แปลว่าพอเขาค้นพบสิ่งที่เขา ใฝ่ฝัน
ครับ
และความถนัดของเขาถ้ามันแมทกันความเครียดเขาน้อยมากเลย
น้อยมากเขาจะมีความสุข
เขาก็เดินไปตามเส้นทางนั้น
แต่หมายความว่าผู้ปกครองต้องเข้าใจด้วยผู้ปกครองต้องไม่
เออ เอออันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะ
มาอย่างนี้นะอย่างผู้ปกครองเนี่ยถ้าผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยได้ใบเกรดลูกมาเนี่ยจะชอบมาดูคะแนนวิชาไหนน้อย
ครับ
พอดูเสร็จปั๊บก็
เป็นปกติเลยครับเป็นปกติ
ไปติว
<laughs> เป็นปกติ
ความจริงแล้วเนี่ยควรจะมาดูว่าวิชาไหนได้เยอะ ไอ้วิชา
แล้วส่งเสริมด้านนั้น
แล้วส่งเสริมวิชาได้น้อยเนี่ยปล่อยไปเถอะ
อืม
มันไม่ตายหรอกถ้ามันไม่รู้อะไรสักบางอย่าง
ครับ
ครับแล้วบางทีในอนาคตเขาก็มารู้เพิ่มเติมเขาเองได้
อืม
นั่นแหละครับคือแนวคิดของเรา เราไม่ได้สร้างให้คนมาติวติวติวแล้วก็ไปแข่งกันพอชนะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ตัวเองว่าจะทำอะไร
ผมกลับมาถามอาจารย์ศักดานิดหนึ่งว่า
ครับ
ถ้าผมมีลูกอยู่ในช่วงป .6 ถึงม .4 ม .3 ม .4 ผมเข้ามา
ครับผมครับ
ผมจะต้องทดสอบอะไรบ้างให้ถึงรู้ว่าผมเหมาะที่จะมาเรียนหรือยัง
อ๋อ
ใช้เวลาทดสอบนานมากน้อยแค่ไหน
ครับจริงๆในส่วนของการทดสอบเนี่ยมันไม่ต้องมีการทดสอบเลยก็คือเข้าไปเรียนได้เลย
ทีนี้มันก็เรียนค้ากับคนอื่นๆ
ใช่ครับเพราะเราต้องการ ให้เขามีความหลากหลายให้เขาเจอกับคนเยอะๆ
อ๋อ
อา
ผม <coughs> ตอนแรกผมยังเข้าใจว่า อาจารย์กำลังจะสอน เด็กตามความรู้ตามความชอบของเด็ก
ครับ
ก็น่าจะเลือกเด็กที่กลุ่มคล้ายๆกัน
กลุ่มเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อไม่หรอกครับเราใช้กลุ่มหลากหลายเลย
ไม่ใช่ แล้วหลากหลายนี่หลากหลายอายุด้วยหรือเปล่า
หลากหลายอายุด้วยครับเพราะว่าเวลาเขาไปทำงานจริงหรือเขาไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเขาก็ไม่ได้เจอกับคนแค่อายุไล่ๆกันเขาก็ต้องเจอกับคนที่ทำงานกับคนที่อายุเยอะกว่า
ลูกผมสมมติว่าอยู่ป .6
ครับ
ก็อาจจะต้องมาเข้ากลุ่มนี้เนี่ยกับเด็กที่อยู่ม .4
เป็นไปได้
แล้วมันจะมีความเหลื่อมล้ำความแตกต่างกันไหม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับ
เพราะว่าในการศึกษาของเราเรามีแต่เรียนกับไอ้พวกเดียวกันแต่ว่าพอมาอย่างนี้ปั๊บเขารู้เลยว่าอ๋อ
เหมือนกัน
ทีนี้เด็กม .4 อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยขาดทุนอ่ะมันเรียนกับเด็กป
มันหลากหลายเหลือเกิน
.6
เข้าใจผิดอีก <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้สอนให้เขาแข่งกัน
ครับ
เขาเนี่ยพัฒนาตัวเอง
โอเค
แล้วก็การสอนก็ไม่ได้สอนเขาเหมือนกันแต่ละคนได้รับการสอนคนละอย่างกัน
ครับ
Inspiration เหมือนกัน
ถูกต้องครับเท่านั้นเอง
ใช่ไหมฮะเท่านั้นเองใช่ไหมฮะแต่กระบวนการต่อหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่แล้วอาจารย์ แต่ละคน
แต่ละคน
คนละเรื่อง
ครับ
เขาจะเข้าไปอยู่ในเขาอาจจะเข้าไปอยู่ในทีมทำโปรเจกต์เรื่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีรุ่นพี่ม.3 อีกน้องม.1 แล้วก็มาช่วยกันทำตรงนั้นตรงนี้
ครับ อืม
นะฮะแล้วคน present เป็นคนนี้คนทำเป็นคนนี้มันจะสนุกแล้วมันก็สอดคล้องกับสภาพจริงๆของเขาที่เขาจะต้องเจอ
อืม
ครับ
น่า
นั่นแหละครับคือ
ใช่
สนใจน่าสนใจ
ความมัน
จากผลที่เราได้ทดสอบมานะครับ
ครับ
มีบางคนที่อายุมากกว่า
อืม
นะครับเรียนกับเด็กกลุ่มอายุน้อยกว่าแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า
ยังไงฮะ
ครับแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า ในส่วนของตัวเขาเองเนี่ยอุ๊ยทำไมเด็ก เด็กที่อายุน้อยกว่าเขาเนี่ย ทำไมเขาถึงรู้เยอะจังหรือทำไมเขาทำตรงนี้ได้เยอะกว่าเขาจากเดิมที่เขาคิดว่าเออเขาเรียนระดับสูงกว่า
อืม ครับ
เขาเก่งกว่า
ครับ
แต่พอมาอยู่จริงๆพวกเขารู้สึกว่าเออบางอย่างเขาก็รู้น้อยกว่าเด็กที่อายุน้อยกว่าเขามันก็เกิดแรงกระตุ้นว่าเอ้ยฉันจะปล่อยให้มันเป็นตามระดับชั้น4
อืม
5 6ไปแล้วฉันคิดว่าฉันจะรู้เยอะขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ละฉันต้องหาข้อมูล
อืม อืม
ก็คือตั้งใจ
ตั้งใจมากขึ้น
มากขึ้น
ครับ
ครับแล้วเขาก็รู้ว่าเออแต่ละคนที่เราเห็นว่าเอ้ยดูเหมือนจะไม่ค่อยโอเคอะแต่เรื่องนี้เขาเก่งมากเลยนะ
ครับ
เขาเก่งกว่าเราอีก เขาก็จะเห็นความแตกต่างของเด็กแต่ละคนแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเออแต่ละคนมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป
ครับ
ในห้อง
ซึ่งเขาก็ไม่ต้องแข่งใครอีก
ใช่ไม่ต้องแข่งกับใคร
เพราะว่าเขาจะพัฒนาตัวเขาเอง
ครับ
ครับ
เพราะว่าในตัวของบทเรียนเรามันมีเรื่องของครีเอทีฟ
ครับ
ซึ่งครีเอทีฟเนี่ยไม่ได้สอนให้คนแข่งกัน
ครับ ครับ
อืม
สอนให้คนทำสิ่งที่ดีกว่าเสมอ วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้
ครับ
ของชิ้นนี้จะได้รับการพัฒนาเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าอุปสรรค ของอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ความเข้าใจของผู้ปกครองแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจแนวคิดนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่สนับสนุนที่จะให้เด็กค้นพบศักยภาพในตัวเอง
เราไม่รับเด็กที่มาสมัครเอง
อืม
สมมติเด็กเดินเข้ามาแล้วมาสมัครเรียนเราไม่รับ
ครับ
ไม่มีประโยชน์
ครับ
ไม่มีประโยชน์นะต้องผู้ปกครอง
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องรู้เรื่องผู้ปกครองต้องเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไร
ครับ
ครับ
นะเพราะว่าต่อให้ทำให้ดีผู้ปกครองยังคิดแบบเดิมยังทำแบบเดิมอยู่เด็กก็
เพราะว่า เพราะว่าผมมองว่าพอผ่าน16ครั้งของอาจารย์ไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้รับ
เสร็จแล้วถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจผู้ปกครองก็จับเด็กเข้าไปอยู่ในกรอบเหมือนเดิม
อันนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ละอันนั้นจะเสีย
ทำให้เด็กเครียดมากขึ้นนะ
ผมว่าไม่มีประโยชน์กับเด็ก ไม่มีประโยชน์กับเด็กเพราะว่าเท่าที่เราทำผ่านมาเนี่ยผู้ปกครอง
อืม
happy ไม่ใช่ 99% นะ 100%
ครับ
ผู้ปกครอง happy 100% แล้วก็ เด็กเขาก็มีความสุขอะเรียนมีความสุขขึ้น
อืมอืม
มีความสุขที่จะเรียนแล้วก็ไม่เครียดที่จะละเลยในบางส่วน
ครับ
ผู้ปกครองก็โอเคไม่ชอบก็ไม่เป็นไรปล่อยไปได้ผู้ปกครองก็โอเคฮะ
ฮะ
แล้วเขาก็รู้ว่า เขากำลังร่วมมือกันพัฒนาคนคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีแต่ละคนมีแต่ละวิถี
ครับ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแข่งกัน
ครับ
นะฮะ ตรงนี้นะคือสิ่งที่เขาจะประหยัดเวลา แล้วเขาก็ มีโอกาสที่ดีๆที่รอเขาอยู่เยอะแยะเนี่ย
ต้องเรียนถามว่าตอน
ใช้ชีวิตที่สมบูรณ์
นี้เนี่ยห้องเรียนแห่งอนาคตของทาง อาจารย์ศักดากับอาจารย์วิริยะเนี่ย มีที่ไหนบ้าง
ครับ
ที่ BTS ตะกี้บอกว่าอยู่ข้างๆ BTS ที่พญาไท
พญาไทครับผม
อันนี้สาขาที่หนึ่ง
ฮะแล้วก็มีที่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่มีแล้ว
มีแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะมีที่ภูเก็ต
อืม ครับ
ครับแล้วก็ที่สำโรงที่แถวโซนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกที่หนึ่งครับ
อืม ผู้ปกครองต้องมีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหน อันนี้ถามตรงๆ เพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยไอ้แบบนี้เนี่ย
แพงแน่
แพงแน่ บอกตรงๆว่าแพงแน่
เพราะว่าห้องก็ทันสมัยอะไรหมดทุกอย่างแพง
ใช่
ครับ
แน่
ก็จริงๆถามว่าแพงไหมก็มันอยู่ที่มุมมองแต่ถ้าเรามองถึงว่าอนาคตของลูกของเรา
อืม
การที่เขาจะไปถูกเส้นทางไม่ต้องเสียเวลากับการกวดวิชาที่เยอะแยะมากมาย
อืม
ก็ถือว่าไม่แพงนะฮะตัวของหลักสูตร 96 ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ 18,000 บาท
อืม
นะครับเรียนอยู่ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงเปิดเทอมก็ 4 เดือน
ครับ
ครับเรียนทุกวันเสาร์
อืม
นะฮะทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็แล้วแต่ว่าสะดวก
ครับ
นะครับก็ตลอด 4 เดือน 96 ชั่วโมง
อืม
ครับ
ก็ถามว่าแพงไหมถ้าเทียบกับกวดวิชาโอเคมันก็คงไม่แพง แต่ถ้าเทียบว่าถ้าโรงเรียนเองจะเอาแนวคิดอาจารย์ไปใช้เนี่ย
ยินดีเลยเพราะว่าอยากจะให้ทำอยู่แล้ว
มันจะต้องใช้เงินขนาดไหน
แต่หมาย โรงเรียนก็ต้องลงทุนเยอะเพราะว่าโรงเรียนก็ต้องลงทุนอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของห้องเรียนเนาะตัวกายภาพเนี่ย
ครับ
คือบรรยากาศที่จะเกิดการเรียนรู้ภาวะผู้นำต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นบรรยากาศ ที่มันใช่อ่ะ
ครับ
เจ้าตัวห้องเรียนเนี่ยห้องหนึ่งนี่ก็ประมาณสักรวมอุปกรณ์ก็ประมาณสัก500,000 สมมุติว่าอาจารย์มีโรงเรียนหนึ่งเอาฉันจะลงทุน
อืม
500,000 ทำห้องเรียนแห่งอนาคตนะโอเคทำกายภาพ
ครับ
500,000 มีซอฟต์แวร์
ครับ
ครับ
ต้องมีซอฟต์แวร์เพื่อที่จะให้ไอจอที่มันเป็นบอร์ดเนี่ยกลายเป็นสนามเด็กเล่น
อืม
ที่เด็กทุกคนจะไปเล่นได้นะครับแล้วก็มีหลักสูตร
ครับ
courseware
อืม
เมื่อกี้ซอฟต์แวร์นี่ courseware อีกใช่ไหมฮะหลักสูตรอีก16 ครั้ง
Courseware แล้ว Peopleware ล่ะ
Peopleware เรา train ได้
เพราะว่าสองคนที่เป็นผู้ช่วยเนี่ย
เรา train สองคนนั้นน่ะ มาส่งมา train
มีหลักสูตร train ใช้ระยะเวลานานมากน้อยแค่ไหน
หลักสูตร train ก็ประมาณเดือนหนึ่งเสร็จแล้วฮะ
ครับ
อืม
โรงเรียนไหนจะเปิดมายินดีเลยบริษัทก็ train ให้เปิดเราอยากให้เปิดกันเยอะๆเราอยากให้ทำครับ
ครับ โอเค
มันคือการเปลี่ยนแปลงคืออย่างน้อยเนี่ยในหนึ่งโรงเรียนเนี่ยนะถ้าเผื่อว่ามีห้องแบบนี้
ครับ
ผมเชื่อว่าผู้ปกครอง happy ที่จะจ่ายเงิน
โอเคถ้างั้น ทุกคนสามารถไปดูไปชมได้
ครับผม
โอเคถ้างั้นฝากอาจารย์ศักดานิดนึงครับท้ายรายการอยากจะ ให้ทางผู้ชมทางบ้าน
ครับ
เข้าใจในเรื่องของโรงเรียนแห่งอนาคตยังไงทางดร.วิริยะด้วยเชิญครับอาจารย์
ครับคือห้องเรียนแห่งอนาคตที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับเราไม่ได้แค่ต้องการแค่ว่าให้เด็กเข้ามาเรียนรู้นะครับเพื่อฆ่าเวลาไปแต่เรามองถึงว่าเราจะพัฒนาศักยภาพที่แท้จริงให้กับเด็กของเรายังไงนะครับให้เขารู้จักตัวตนของตัวเองให้เขาเห็นว่าเขาเนี่ยก็มีดีเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับและยังไม่พอเรายังจะพัฒนาคุณลักษณะ ที่สำคัญในการประกอบอาชีพในอนาคตให้กับเขาด้วยซึ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับซึ่งอาจจะขาดหายไปจากการเรียน
ครับ ครับ
ในห้องเรียนปกติครับ
ครับในแง่ของ อาจารย์วิริยะ
ครับ คุณสมบัติของคนที่เราคาดหวังว่าจะทำอาชีพใหม่ๆในอนาคตเนี่ยมันมี3ตัวที่สำคัญมากๆหนึ่งก็คือ
ครับ
ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ซึ่งตรงนี้โรงเรียนเราไม่ได้ทำไม่ทำและไม่ได้แน่ๆ
โรงเรียนไม่ได้ทำอะไร
ครับสองก็คือการสื่อสาร
ครับ
การสื่อสารเนี่ยต้องรู้เรื่องต้องเข้าใจแล้วก็ต้องฝึกฝน
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสอีกอะ
ครับ
คนละ1นาทีก็50นาทีเพราะห้องเรียนละ50คน
หมดแล้ว ครับ
นะครับก็ทำไม่ได้นะครับและอันที่3คือแรงบันดาลใจ
ครับ
3ตัวนี้สำคัญมากแรงบันดาลใจจะเกิดจากอะไรเกิดจาก vision เกิดจากมุมมอง
ครับ
มุมมองจะเกิดได้ไงเกิดจากเรื่องราวที่ไม่ใช่เรื่องซ้ำๆ
ครับ
เพราะฉะนั้น3ตัวนี้แหละครับ ที่เราทำให้ในคุณสมบัติพื้นฐานเราหวังที่จะเห็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ
ครับ
ครับ
โอเคงั้นขออนุญาตว่า ถ้ามีโอกาส นะครับอาจจะต้องรบกวนทั้งอาจารย์ศักดาแล้วก็อาจารย์วิริยะมาเล่าเรื่องผลสำเร็จ ที่เรื่องนี้ในอนาคตข้างหน้า
เราคิดว่าคนที่จะพูดได้ดีที่สุดคือตัวผู้เรียนและผู้ปกครอง
ดีครับเอาไว้มีโอกาสคราว
อืม
ครับ
หน้าเนี่ยเชิญทั้งผู้ปกครองและเด็กมาคุย
ครับ
ครับ
นะครับขอบคุณอาจารย์วิริยะและอาจารย์ศักดามากครับ
ครับ ขอบคุณ
ครับ
สำหรับสัปดาห์
มากครับ
ขอบคุณครับ
นี้
น้องครับสวัสดีครับ
ผมครับสวัสดีครับ
นี่คือรายการคิดต่างสร้างปัญญาในสัปดาห์นี้ครับพบกันสัปดาห์หน้าเวลาบ่าย 3 โมงทุกวันเสาร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ